สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์นะครับวันนี้จะพามาชมนะครับงานขุดบ่อน้ำโมเดลนะครับถมที่ปรับระดับถมในพื้นที่นะครับกับเนื้อที่1ไร่1งานเท่านั้นนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับกับโมเดลตรงนี้นะครับ การออกแบบพื้นที่ตรงนี้เป็นเช่นไรนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางไอเดียในการขุดปรับพื้นที่บ้านสวนแปลงเกษตรของพี่ๆที่สนใจอยู่นะครับ พิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เจ้าของที่เนี่ยก็ติดต่อเรามาสำรวจออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับก็โมเดลตรงนี้นะครับหลักๆง่ายๆเลยขุดบ่อถมที่เป็นบ่อน้ำโมเดลทรง freeform ทรงสี่เหลี่ยมแต่ไม่มีมุมเราจะตัดมุมออกเป็น ทรงโค้งๆคล้ายๆแคปซูลยานะครับหรือว่าเป็นโมเดลที่ขุดเป็นชั้นเป็น berm เป็นตะพักอย่างที่เห็นเลยนะครับ เราก็จะขุดด้วยกัน2ชั้นนะครับชั้นที่1ก็คือชั้นดินเดิมนะครับอันนี้เราเว้นไปประมาณ1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ลงไปอีกประมาณ1.20 เมตรนะครับแล้วก็จะมีชั้นอีกเมตรนึงเป็นบ่อน้ำที่ขุดได้ลึกและได้ดินขึ้นไปถมที่ยกระดับพื้นที่สูง1เมตรกว่าๆกันเลยนะครับ ข้อดีของการขุดแบบนี้เลยนะครับหลักๆเลยก็คือการที่เราได้บ่อน้ำเป็นของตัวเองนะครับ ได้ดินถมที่ยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับโดยการไม่ต้องไปซื้อดินมาถมหรืออาจจะซื้อแต่ซื้อไม่เยอะนะครับเพราะว่าโซนนี้การซื้อดินเข้ามาถมในเมืองเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายหลักพันนะครับถ้าเราถมหลายๆเที่ยวเนี่ยก็เป็นหลักแสนหลักล้านได้นะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเลยนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการ ลดต้นทุนในการขุดถมที่และเราก็มีบ่อน้ำเลี้ยงปลาทำการเกษตรนะครับโรงเรือนปศุสัตว์ได้หมดเลยในส่วนของขอบบ่อน้ำนะครับการขุดบ่อน้ำของเราก็เป็นบ่อน้ำที่ดีสามารถที่จะเลี้ยงปลาได้มีที่ลึกที่ตื้นนะครับมีขอบบ่อที่กว้างนะครับเว้นขอบบ่อที่ชัดเจนนะครับไม่ขุดติดแดนเกินไป นะครับ เหมือนตรงนี้เราขุดลึกอยู่ที่ 3 เมตรเนี่ยนะครับ ประมาณ 3 เมตร เราก็เว้นออกมาจากบ่อเนี่ยปากบ่อ 6 เมตร ก็คือ 2 เท่าตัวของความลึกนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการพังทลายในอนาคตได้นะครับ ไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ข้างเคียงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราดูจากชั้นดินแล้วก็ประเมินจากดินเรียบร้อยนะครับ บ่อน้ำตรงนี้นะครับ ที่แรกเราจะขุดประมาณสัก 10 กว่าเมตรนะครับ ความกว้าง แต่ตอนนี้เราดูแล้วดินไม่พอ นะครับ ขุดลึกได้ประมาณนี้เราอาจจะขยายอีก 3 เมตรนะครับ เพื่อจะเอาดินไปถมที่ให้เพียงพอ อันนี้ก็คือเป็นการยืดหยุ่นนะครับของงานของเราของทีมขุดของเราเพื่อจะให้งานลงตัวมากที่สุดนะครับ มาชมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่คันล้อมที่นะครับ คันล้อมที่เนี่ยมีความกว้างโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ 3 เมตร ตรงนี้1.50 เมตรฝั่งนู้นก็ 3 เมตรนะครับ ก็แต่ละด้านก็จะไม่เท่ากันนะครับ มีที่แคบที่อ้วนนะครับ นี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นโมเดลเรียบง่ายนะครับ เก็บเป็นไอเดียแนวทางได้ในการขุดสำหรับที่ท่านไหนที่มีพื้นที่เล็กๆนะครับ 1 ไร่ 2 ไร่นะครับ ก็ลองเก็บแนวทางนี้ไปเป็นแนวทางได้ เพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่เล็ก ถ้าเราไปขุดบ่อขุดคลองใหญ่เกินไปเนี่ย อย่าลืมนะครับว่ามันจะไม่มีพื้นที่ในการทำประโยชน์กิจกรรม ผมแนะนำเลยนะครับว่าควรขุดบ่อลูกนึง เป็นบ่อโมเดลก็ได้ เป็นบ่อง่ายๆเรียบเรียบสี่เหลี่ยมก็ดี เป็นทรงกลมก็ดีนะครับ เอาดินขึ้นมาทำโคกยกระดับพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นพื้นที่จัดกิจกรรม สามารถเพาะปลูก สามารถเดินจัดกิจกรรม เป็นสวนเกษตรที่พักที่จอดรถโรงเรือนได้หมดเลยนะครับ ตัวนั้นจะขึ้นอยู่กับลูกค้าที่จะจัดสวนอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าท่านไหนมีพื้นที่เยอะๆ ก็สามารถขุดเป็นคลองไส้ไก่เป็นหลุมขนมครก เป็นบ่อน้ำโมเดลที่มีสักลูก 2 ลูกก็ดีนะครับ ทางนี้เราต้องดูบริบทพื้นที่ต้นทุนของพื้นที่ขนาดของพื้นที่เราด้วยนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่นะครับที่ดูแลแปลงตรงนี้นะครับ ดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบโปรเจกต์ตรงนี้นะครับอ่ะพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมเรืออากาศเอกส่งเสริมฉิมเย็นนะครับ
ครับผม
น้องชายของคุณธรรมาเจ้าของที่ดินเนี่ยครับ
อ๋อก็คือเจ้าของแปลงเนี่ยอยู่ต่างประเทศเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับอยู่ต่างประเทศเยอรมันครับ
อยู่ประเทศอะไรนะครับ อ๋อ ก็คือทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมัน
เยอรมันครับผม
ก็เลยได้ติดต่อทางเราเนี่ยในไลน์แล้วก็โทรมาในไลน์ของเรา
ครับ
นะครับ แล้วก็ให้พี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
ครับ หมูครับ
พี่หมูให้พี่หมูดูแล
ครับ ครับ
ดูแลเรา
ก็ดูแลให้พี่ชายด้วยดูแลให้ทางนี้ด้วยครับ
<laughs> ครับวันนี้เห็นทำอะไรกันครับผม
ครับ ก็เอาฟางมาปู เพราะว่าเห็นคุณปรีชาไปทำแถวคลอง18หรืออะไรอ่ะ
ครับผม ครับผมครับ
พี่ชายเขาเห็นเขาดูใน YouTube เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะลองหาฟางมาปูดิกันดินพังอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ ครับ ครับผมดินให้มันมีความชุ่มชื้น
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับผลงานของเรา
ก็ ดีครับสุดยอดเลยครับแล้วก็
<laughs> ครับ
น้องที่ขับแมคโครเขาใจเย็นแล้วก็ทำงานประณีตนะครับฝีมือดี
ใจเย็น อืม ครับ
แล้วก็ คือรักอาชีพอ่ะ
ครับผมงานตรงนี้ก็พื้นที่1ไร่1งานเนาะ
ครับหนึ่งไร่หนึ่งงานครับ
1 งานก็ขุดแค่บ่อน้ำ
ครับ ใช่ครับ
เอาดินถมที่
ครับ
ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
ที่สวนพริกไทยครับจังหวัดปทุม
จังหวัดปทุมธานี
ครับผมครับ
คิดว่าโปรเจกต์ตรงนี้จะทำยังไงบ้างครับ มีโปรเจกต์หรือยัง
ก็เห็นพี่ชายเขาว่าจะมาปลูกบ้านเขาจะทำบ้าน
อ๋อบ้านพักตากอากาศหรือบ้านถาวร
บ้านถาวรเลยครับ
บ้านถาวรอยู่นี่เลย
ครับ ครับบ้านถาวรเพราะคนที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อคนที่นี่อยู่แล้ว
ครับคนที่นี่อยู่แล้ว
แต่ก่อนบ่อเรา ตั้งใจจะขุดกว้างยาวเท่าไหร่นะ ที่พี่ปักหมุดให้12คูณ
12 คูณ 26ประมาณเนี้ยครับ
26ตอนนี้เราก็ยืดหยุ่นมาเนาะ
ครับ
ได้ไหมสัก
ประมาณ
15
15 เมตร
ก็ยาวก็เท่าเดิม
ครับ
ก็ถือว่าได้ดินเยอะขึ้น
ใช่ครับ
เห็นว่าสภาพดินตรงนี้มันต่างกันกับตรงนั้นยังไงนะครับ
ตรงนี้มันดินมันเหลวๆดินมันออกดำๆแล้วก็เหลว
ครับ
มันไม่เหมือนตรงนั้นตรงนั้นมันจะแข็งตรงที่บ้านผมอยู่มันจะแข็งแล้วมันจะออกสีเหลืองๆนะครับเนี่ยขุดไปประมาณเท่านี้แข็งข้างล่างแข็งเป๊กเลยวันนี้
แข็งเลยใช่ไหม แข็งเลย ส่วนนี้ก็เรียกว่าดินโคลนดินเลน
ใช่ครับ
ดินเลนแต่ขยับไปตรงนั้นหน่อยก็จะเป็นดินอีกแบบหนึ่งอีก
ครับ ครับ
ดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เอาก็ถือว่าเป็นดินที่ดีตอนนี้ก็ถือว่าขุดได้ลึกดีนะ
ครับ ครับผม
ได้ดินมาถมที่เยอะเลยไม่ต้องไปซื้อดินเพิ่มเยอะก็เป็น
ครับ ครับ ครับ
วิธีทางเลือกหนึ่งเนาะเราได้ทั้งบ่อน้ำได้ทั้งโคกด้วยไม่ต้องไปซื้อดินมาถม
ครับ ใช่ใช่ ครับ
โมเดลตรงนี้ก็เรียบง่ายขุดแค่บ่อมาถม
ครับ
ก็โอเคสวยงามเนาะ
ครับ ครับผมครับ
<laughs> ถูกใจนะครับผม
ถูกใจครับถูกใจแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย
อันนี้ก็พี่หมูก็ดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับต้องขอขอบคุณพี่หมูมากเลยนะครับที่
ครับ ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ดูแลทีมงาน
ครับ
นะครับเลี้ยงข้าว
ครับ
<laughs> ดูแลมีที่พักให้เราด้วย
ครับ
นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจงานขุดออกแบบพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะปรึกษาสอบถามกับทีมงานของเราได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวแล้วนะครับผมขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรีชาเจริญทรัพย์เย้